มาแล้วครับช่วงแชทชิวๆนะฮะหยิบคำถามที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานะครับทางเว็บไซต์ของเรา livechat dot gmember dot com นะครับถามสดๆกันเลย
ใช่ตอนนี้ทีมงานของเราจะตายแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่ทันเลยจริงนะ
เพราะดึงดึงคำถามออกมาไม่ทันจริงๆครับผม
<laughs> วิ่งแบบเนี้ยยังไม่หยุดเลยดูดิ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มามาที่คำถามแรกนะฮะจาก
ตาลาย
ครับ
คุณ
น้ำตกครับเป็นน้ำตก
อ้าว คุณรันมาติน
เฮ้ยอ่านได้ด้วย
ไม่ใช่อ่านผิดแต่อ่านไปก่อน
ถามว่า
Love Frame from Fan Club มาเลเซีย
โอ้
อ๋อ
โอ้
มี
นั่น
ยส่งมาจาก
แฟนคลับที่มาเลเซียด้วยฮะ
ค่ะ
โอ้โห
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้ไม่รู้ค่ะ
รู้ไหม ไม่รู้อ่ะ
นี่ international เนี่ยสุด
อืม
เอ๊ะ
อินเตอร์
ยอดครับ
ว่าล่ะล่ะนี่ก็มีที่ลาวไม่ใช่เหรอ
อินเตอร์อินเตอร์
โอ้โหใช่ครับ
จริงเหรอ
เอ้ยนี่เรื่องจริงค่ะนี่เรื่องจริงค่ะ
ลาวครับอ๋อแต่ของเราเนี่ย เขาดูทีวีเราได้ไง
เอาเหรอ
ใช่
ดูของบ้านเรา
ดูแต่ของบ้านเราเลยเขาแทบไม่ดูบ้านเขาเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
อ๋อเออเออเออ
ดูแต่ทีวีดูแต่ช่องของบ้านเรา
สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ช่อง gmembermusic ของเราก็ติดเข้าไปด้วย
โอ้โหดูกันทั้งประเทศ
ฮะ
ใช่
ขายของครบทุกอย่างเลย
บ้านไหนไม่ดูนี่เขาไม่คุยด้วยเลยนะ
จริงเหรอ
คนลาวเขาไม่เขาไม่คุยกันเลยอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
เออ
ครับเอาทะเลาะกันแล้วเว้ย อ่ะคำถามต่อไปจากคุณ
ขายของ
Just Fine พี่ฮัทรู้สึกยังไงที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกอะไรเนี่ย
จิ้น
จิ้มกับพี่แคน
จิ้นคือ
จิ้มคืออะไรฮะ
คือการที่มีคนเขาจับคู่
จับคู่ให้อย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ชายกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
Imagine
ว่าเอ๊ะเขาเขากิ๊กกันหรือเปล่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เรียกจิ้นกัน
เออจิ้นก็คือเขาไปจิ้นไปจินตนาการต่อกันเองว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ศัพท์ใหม่เนี่ย อืม
เข้าใจป่ะ
เข้าใจละเข้าใจละ
เออข้าวนี้เข้าใจง่ายปกติโง่อย่างเงี้ย
ก็จิ้น
โหจ้าไอ้ฉลาดแหม
แรง แรง
เอาตอบสิเฮ้ย
เออ ไปอารมณ์ใส่
โทษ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 พอดีพอดีโมโหน้องไม่อยู่
ไปอารมณ์ใส่เขาทำไม
ครับเย็นครับ
บอกพี่โมโหพี่อยู่
ก็จิ้นนะครับผมเพิ่งเพิ่งรู้ครับว่าแปลว่าจินตนาการนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับแบบว่าชอบกันปิ๊งกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันก็
ไม่ใช่
เออเออ
นะ
<laughs> เออก็สนิทกันครับอยู่ในบ้านก็
อืม
นอนเตียงเดียวกัน
เหรอ
ใช่ครับนอนด้วยกันครับ
อุ้ย
เฮ้ยน่าคิด
อ้าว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 
อ่ะ
คือเตียงคู่
ใช่ค่ะเตียงคู่ค่ะ
นอนข้างๆกันไม่ได้มานอนด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้เลื่อนเลื่อนมาชิดกัน
นอนเตียงเดียวกันค่ะเตียงเดียวกันเลยค่ะ
ไม่ครับเตียงเดียวกันครับ
เตียงเดียวกันเลย
<laughs>
นี่ไง
ไม่ครับแต่ว่าเป็นครับเป็นก็ห่างกันไม่ไม่กี่ไม่กี่เดือนครับก็ รักกันเหมือนพี่น้องครับ
ตอนเช้านี่ก็คีย์เล่นคีย์เดียวกันเลยอะ
อะไรฮะ
เด้อ อันนี้เลวเลยอย่าไปสนใจมัน
โดเลยมีป่ะฮะ
ใช่โดดเรมีเพราะว่าเราต้องซ้อมคีย์ตลอดใช่
ต้องซ้อมซ้อมร้องเพลงครับ
ต้องให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไร
ครับก็ไม่มีอะไรครับสนิทกันครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ไม่ได้มีอะไรกัน เขาก็ไปจินตนาการต่อเองแต่มันเป็นเป็นสิ่งที่แฟนคลับเขาสนุกกันไง
แล้วผมก็
ครับ
เขาจะเป็นจะเป็นแบบว่าไปเมาส์ต่อกันไปเหมือนมีมีประเด็นมี
อ่า
point อะไรอย่างเงี้ยไอ้ยคู่นี้เขาจิ้นเขาวีกันอะไรอย่างเงี้ยไป
แต่อยู่
เออ
พูด
ที่บ้านพี่แคนชอบผมทำไข่เจียวครับผมทำอร่อยมากที่สุดครับ
ฮะ
อ่า
ไม่จริงค่ะ
จริง
เอาเฮ้ยทำไมอ่ะ
ไข่เจียวไม่สุกค่ะ
เหรอ
อืม
ใช่
ๆมันเป็นไข่เจียวสไตล์ดราก้อนฮัท
ดราก้อนฮัทอะไรเยิ้มเลย
คืออะไรนะ
น้ำมันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับน้ำมันน้อยครับแต่ว่าทำ
<laughs> แต่ไข่ไม่สุกค่ะ
ทำด้วยใจครับ
อ๋อ
อืม
เวลาทานก็ต้องทานด้วยใจ
ใช่ครับ
อย่าไปคิดถึงเรื่องรสชาติแต่คือจริงๆแล้วเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยทุกคนก็สนิทสนมกัน
อืม
นะครับคือไม่ได้ว่าจะอะไรกันขนาดนั้นคือแบบอ่ะเขาอยู่ด้วยกัน ต้องซ้อมเรียนด้วยกันซ้อมร้องเพลงด้วยกันก็สนิทสนมกันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม ใช่มันคนตามความฝันด้วยกันแล้วก็มีความคิดเหมือนกัน
นะครับ ใช่อย่าไป
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คิดอะไรถึงเรื่องจิ้นเจิ้นไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ใช่มาที่คุณบุ๋มบิ๋ม
ครับ
พี่เฟรมถ้าให้เลือกชอช้าง
ฮะ
ในเดอะสตาร์แปด
อ่า
เลยละครเลยละครด้วย
เลย
เล่นละครด้วย
น่าจะเป็นเล่น
ขอ
เล่นละครด้วยพี่เฟรม
ขอทวนคำถาม
พี่เฟรม
ถ้าให้เลือกผู้ชายเดอะสตาร์แปดเล่นละครด้วย
พี่เฟรมเป็นนางเอกจะเลือกใครเป็นพระเอก
จะเลือก
อ่า
<laughs> เลือกพี่โดมค่ะ
เฮ้ยเลือกพี่ฮัทดิ
ไม่เอาอ่ะเอาพี่โดมเนี่ยพี่โดม
ทำไมถึงเลือกพี่โดม
พี่โดมเป็นผู้ชายอบอุ่นค่ะแล้วก็เห็นพี่โดมชอบแบบชอบว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเอาพี่ไปเล่นบทเป็นคนตัดหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อยาก อยาก
โอ้ตาย
เป็นเป็น
บอก
แล้วพี่โดมใส่โค
ลิงเป็นลิง
อยากบอกว่าพี่ก็เป็น
ตัวเอง
ลากไปกรรมกรบ้าง
พระเอกของหนูได้ค่ะไม่ต้องไปเป็นแบบคนตัดหญ้าเลยน่าสงสาร
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดในเรื่องนั้นมีพี่ฮัทด้วยใช่พี่ฮัทเป็นอะไร
อืม
พี่ฮาร์ดเป็นคนใช้ค่ะ
โอ้โห
เออเป็นคนใช้พี่โดมอีกทีนึงไหมเป็นใช้คนใช้คนตัดหญ้าอีกทีนึง
เจ็บเจ็บมากอืมโอเคซึ้งซึ้ง
ใช่
โอ้โหนี่เป็นรอง
ได้
ไปไปตัดหญ้าแทนพี่โดม
กรรมกร
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เออนะก็อยากจะให้พี่โดมนะครับเล่นเป็นพระเอกใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้โกรธอะไรกันนะแต่ว่าแกล้งเล่นแกล้ง
ค่ะ เอ้ยไม่ได้โกรธค่ะมัน
นี่ไง
แซวกัน
มันไส้
เขาสนิทกัน
มัน
อืม
เออแสดงถึงความสนิทกันเวลาอยู่ในบ้าน
ไส้
อืม
กลมเกลียว
แต่ตอนที่เขาออกไปวีคแรกก็มีแต่คนคิดถึงนะครับ
ครับ
ทุกคนคิดถึงเฟรมทุกคน
อืมก็สีสันก็หายไปคนหนึ่ง
พี่พี่ฮัทออกทุกคนลืม
ไม่คือฮัทคิดถึงเฟรมมากไงฮัทเลยออกมาหาเฟรม
อ่าสะเทือน ผมว่าเดี๋ยวได้โกรธ
ใช่ค่ะ
เออ
กันจริงๆแล้วล่ะ
เออ
ผมว่านะอีกนิดนึงอ่ะ
ไม่ไม่น้องแซวเขาเล่นกัน
อืม
เขาเล่นกันเขาเล่นกัน
ครับ
มาคำถามต่อไป
ครับ
คุณลีลีฟริส
First F I R
Reverse
F I R First
พี่น้องฮะรบกวนส่งภาษาไทยมาหน่อยนะฮะ คุณ ลีฟิตนะครับบอกว่า
F I R First
ศิลปินคนไหนในเดอะสตาร์ที่
เออเอออ่านได้หน่อยอ่านหน่อย
ศิลปินคนไหนเดอะสตาร์ครับที่เฟรมและฮัท ชอบเป็นตัวอย่างเอาเป็นตัวอย่าง
อ่าในรุ่นพี่ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
มีไหม
ก็มีครับด้านของการร้องเพลงก็จะเป็นพี่กันเดอะสตาร์ครับเพราะว่า
อืม
อืม
พี่เขาก็ร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเพลงป๊อป
ครับ
อืม
แล้วก็ละครเวทีเขาร้องได้หมดทุกอย่างครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับพี่บี้ครับเป็นคนที่เป็น
อืม
Yeah.
ขวัญใจมหาชนครับผมก็เอาเป็นไอดอลครับ
Yeah.
อืม
อืมพี่เฟรมอะฮะ
ของของเฟรมฮะ
ชอบชอบพี่บี้ค่ะ แล้วก็
อืม
เคยอยากแบบอยากเจอพี่บี้มากตอนเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้เจอบ่อยแล้วค่ะเจอบ่อย
จริงครับ
เบื่อค่ะ
เจอบ่อยค่ะ
เบื่อแล้วค่ะ
ยังไม่เบื่อค่ะยังไม่เบื่อพี่บี้พี่บี้น่ารักค่ะ
เกินเกินความต้องการแล้ว
น่ารักไหมครับ
พี่พี่บี้น่ารักตลอดค่ะนี่ทำไมต้องทำเสียงพี่บี้ด้วยเนี่ย
น่ารักมากไหมครับ
เออนี่พี่เบี้ยเคยมารายการนี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืมพี่โน้ตก็ชอบค่ะพี่โน้ตพี่แกรนค่ะชอบหมดเลยค่ะ
ครับ อืมมีมีไม่ชอบใครไหมฮะเฟรม
อืม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอดีดี
เออนึกว่าจะส่งมาพี่ฮัทค่ะ
อ๋อ
อะไร
เออโมโหนี่
อ๋อก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วค่ะใกล้จะไม่ชอบแล้ว
ฮ่า
จะถามเพิ่มป่ะ
ฮะ
ไม่ผมจะได้ก้มทีเดียว สองทีหลังจะไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ดึงปลึกเลย
เออเอออ่าใช่ใช่ใช่แล้วเฟรมคือ
กูว่าแล้วซื้อหวยไม่ถูก
โอเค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 
อ่ะอ่านเถอะ ไม่ไหวแล้ว
ทำไมฮัทอยากมีมังกรเป็นของตัวเองคะ
เกรทเชนชื่ออะไรอ่ะฮัท
บ้า
เกรเฉิน
เกรทเฉินมุก
มุก
เกรเชนมุกคิส
อ่า
มังกร
มุกคิส
เกรทเชนมุกคีสทำไมพี่ฮัทอยากมีมังกรเป็นของตัวเองครับ
ก็
คืออะไรเนี่ยมังกรคืออะไร
มังกรก็คือสัตว์ในตำนานนะครับผมก็ไม่ได้อยากมีของตัวเองหรอกแต่ว่าก็ชื่นชอบเป็นส่วนตัวแล้วชอบชอบมังกรครับ
ครับอ๋อ ไอ ดูหนังเรื่องนี้แน่เลยอะไร นะ How to Train Dragon ใช่เพราะดูเรื่องนี้จะรักมังกรมาก
How to Train Your Dragon ครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็ชอบ
จริงเหรอ
ใช่
มาชอบมามากมากกว่านั้นแล้วครับก็อย่างเช่นก็จะมีแหวนมังกร
อ๋อโทษโทษโทษ ครับ
ครับ
อันนี้ก็แฟนแฟนคลับให้มาครับเป็นสร้อยมังกรครับ
ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยเนี่ยแฟนคลับให้ไปหมด
ก็ก็ชอบมากครับเพราะว่า มังกรเป็นสัตว์สัตว์ที่แบบ
อ่า
ปีนี้ก็ปีมังกรด้วยครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่แบบ แสดงถึงความยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ชอบมาก
ครับ อย่างนี้ต้องสะสมกล่องไม่ขีดใช่ไหมฮะ
มังกร
อ๋อมันมี
อันนั้น
ใช่ไหมครับ
มังกรใช่ไหมคะ
พญานาคว่ะ อันนั้นพญานาคนะ
อันนั้นพญานาคครับไม่ไม่ใช่ครับ
อ้าวคิดว่าเป็นมังกรมาตลอดเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ขอโทษนะครับ
อ่า
ครับ
ครับครับ
เข้าใจนะมันหนังแต่ฟิตฟิตเมื่อกี้แล้วครับผม
คุณแมสแชร์อ่าถูกไหม
คุณ มาชา
มัชชาคุณมัชชาแล้วกันนะบอก
คนอินเดีย
อยาก
หมอชอ
อยากเห็นทั้งสองคนเนี่ยร้องเพลงคู่กันในรายการเอาเป็นลูกทุ่งหรือว่าอ่า
เป็น musical
เออก็ได้ขอบคุณค่ะ
ครับก็
ลูกทุ่งดีกว่าเราถนัดเดี๋ยวเนาะ
ลูกทุ่งก็
ลูกทุ่งเหรอ
เออ
ไม่ได้ครับ
อ้าว
ไม่
อ่ะ
musical เฟรมก็ไม่ได้งั้นเอาเป็นเพลงเอ่ม
ไม่ถามเขาหรือยังว่าเขาไม่ได้จริงเหรอเออจะไปตอบให้เขาทำไมล่ะ
ใช่ เมื่อกี้ยังโชว์ลูกทุ่งกันได้อยู่เลย
เตรียมเตรียมกันมาแล้วมันไม่มีเพลงคู่ให้นกนกเขาอะไรนั่นร้องไม่เป็นค่ะ
เออ
เดี๋ยวผมขอเอา
อ่า
ก็เป็นเพลงเพลงเดี่ยวแล้วร้องคู่กันนะ
เป็นเพลง
เออ
ทะเลสีดำแล้วกันครับเพลงคู่
อ่าได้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 
อ๋อ
ตอบโจทย์มา
พี่ลุลา
สีดำนะ
อ่ะขึ้นเลย
ทะเลสีดำไม่มีแสงไ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องออก
ฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นตรงขอบฟ้าไกล
เลยบี
แต่ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
แสง ที่คอยนำทางให้เรากล่าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
โอ้โห
เย้
ขอโทษค่ะลืมเนี่ย
ในอนาคตสองคนนี้น่าจะได้ร้องคู่กันเป็นซิงเกิลออกมาไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
อ้
เออ
อ๋
า
เออ
อ
คือดูแบบสนิทกันแล้วก็กุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักกันดีอ่ะ
ใช่ คือไปโชว์อย่างเงี้ยสมมุติเขามีเพลงออกมาเพลงหนึ่งเขาจ้างไปโชว์มีเวลาครึ่งชั่วโมงเขาก็ทะเลาะกันไปยี่สิบห้านาทีแล้ว
ใช่แล้วก็ร้องเพลงเดียว
ครับผมครบหมดเวลาตั้งกลับบ้านเท่
วันนี้พบกับฮัทและเฟรมเพลงเดียว
เออ
ใช่
ที่เหลือทะเลาะกันลั่นลั่น
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปลุยกันอะไรเนี่ยแก
มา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 ทะเลสีดำลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สีดำ เท่ว่ะ อีกหนึ่งคำถามนะครับจากคุณมาลีนะฮะถ้าพี่ฮัทกับพี่เฟรมได้ออกอัลบั้ม จะออกแนวไหนเคยคิดไหมคืออันนี้ถ้ามีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะให้คิดถึงชื่ออัลบั้มเลยด้วยนะ
เออ ครับ
เออของเฟรมเนี่ยมีแล้ว
ครับผม
อะไรอ่ะ
อะไรคะ
นีออนเนี่ย
อ๋อ
เฟรมนีออน
เฟรมนีออนได้แล้วแต่ของเฟรมคิดส่วนตัวมาก็ได้นะไม่ได้ว่ากันนะเราคิดให้เฟรมเฉย
อืม
อ๋อครับก็
ๆครับ
ลืมตอบคำถาม
ออกอัลบั้มก็คงออกแนวแบบว่าเพลงป๊อปครับฟังสบายๆ
อืม
จ้ะ
เพราะๆซึ้งๆครับ
อืม
แล้วก็ส่วนชื่อก็คงใช้ชื่อว่า Dragon Story ครับ
โอ้โห
โอ้นี่คือชอบมังกรไง
เรื่องราวของมังกรนะ
ครับผม
อืม
อืม
แล้วก็เพลงก็จะเป็นเนื้อหารักแบบมังกรอะไรอย่างเงี้ย
มังกร
ก็อาจจะเป็นเพลงธีมก็คืออาจจะเพลงแต่งเกี่ยวกับ
เมื่อเธอพ่นไฟ
มังกรตัวนั้น
อืมอืม
ครับผม
ใครทำเสียงกาเดี๋ยวเถอะ
อะไรวะเฮีย อ่าของเฟรมอะ
ของเฟย์อาจจะเป็นแนวแปลกๆหน่อยค่ะแบบอินดี้หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ชื่ออาจจะเป็นล็อกคิตตี้ค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นฉายาด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
ร็อกคิตตี้
อะไรอะ ร็อกคิตตี้
ค่ะ
อย่างเช่นแว่นใช่ไหม
แบบหน้าหน้าตาแบบดู
เหมือนแบบตัวคิตตี้
หวานๆแต่ว่าแต่ว่าร้องเพลงแล้วเสียงมันดูโหดนะคะ
ครับ
อืม
เอ่อคือเป็นคนชอบคิตตี้อยู่แล้ว
ก็ชอบค่ะ
อ๋อแล้วก็ร้องเพลงคือหน้าหวานๆแต่ดูโหด
อ๋อ อ่า
แต่เสียงมันโหดค่ะ
ร็อก
เสียงมันร็อก
อ๋อ
ชอบเหมือนอาร์ตเลยอาร์ตก็ชอบคิตตี้
ครับ
เอ้ย
เออ อาร์ตชอบ
เอวเอว
คิตตี้คิตตี้ศักดิ์เสนาเมือง ไปถึงนู่นได้ไงวะ
เป็นนักบอลด้วยครับ
คิตตี้
โคตรแถเลย <laughs> แต่ก็โอเคนะ
ใช่
เราก็ไม่ได้ว่ากันนะอ่ะ
อันนี้ไม่ตามไม่ทันเลย
คิดได้ไง
ไม่สนุกกับพี่คนเดียวอย่างเงี้ยมีความสุขมากอะไรอีกหนึ่งคำถามครับ
มา
เอ้ยคุณมารีนไปแล้วนี่
คุณมารีไปแล้ว
หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
เลือกไม่ทันดูเนี่ยเยอะมากเห็นไหม
เมื่อ
ใช่
วิ่งยังวิ่งไม่หยุดนะ
กี้มีมีถามค่ะว่าพี่เฟรมชอบกินอะไรนะคะขอบอกว่ากินได้ทุกอย่างนะคะขนมขนมได้หมดนะคะ
ครับ
ตะกามากครับ
<laughs>
เอาอีกแล้วต่อรองอีกแล้วถอยรองอีกแล้ว
จากคุณนิพาพรครับสเปคของทั้งสองคนเป็นแบบไหนคะ
อ่าอันนี้อยากรู้มาก
เออ สเปค
เฟรมชอบอย่าง
เพศตรงข้ามนะ
ครับ
เฟรมชอบอย่างพี่นิชคุณค่ะ
โอ้โห
หวังสูงมากเลยค่ะ
งั้นนี้เบียดเบียดผมมาเลยนะงี้ผมมีสิทธิ์นะ
เออ นะฮะ
เบียดตกก็อีก
เฮ้ยอันนี้ใกล้กันมากเลยนั่นนิชคุณใช่ไหมอันนี้เนรคุณใช่ตัวเนี้ยไม่เคยมีบุญคุณกับใครทำร้ายทุกอย่างขอตังค์แม่แม่ไม่ให้มันยังโมโหแม่จะทำร้ายแม่ตัวเองเลย
ฮะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ใช่เลวยันเงาอ่ะตัวเนี้ย จริง
เฟรมเชื่อเขาไหมอ่ะ
เชื่อค่ะ
อ้าว เจ็บตรงนี้เจ็บไม่ได้เจ็บตรงนี้เขาด่าเจ็บตรงที่แกเชื่อนี่แหละ
อันนี้สเปคนิชคุณเลยเกาหลีเกาหลี
นิชคุณ
ค่ะน่ารัก
ครับผมแบบเป๋ๆใสๆ
ผมก็
ครับ
ชอบแนวน่ารักน่ารักครับ
นิชคุณเลย
ไอ้บ้า
แอว
น่ารักน่ารักครับเออไม่ไม่ผอมมากจนเกินไปครับ
ครับ
เออแบบว่า
อืม ขาวได้ไหม
เกาหลีเกาหลีเกาหลีครับ
อ๋อ ผมชอบแนวเกาหลีทั้งคู่เลยนะ
ประมาณนี้ครับ
อ่าถ้าเป็นวงเกาหลีสักคนหนึ่งได้ไหม
อ่า
ต้องถ้าเกิดแนวเกาหลีต้องคงต้องชอบแล้ว Girls' Gen อะไรอย่างงี้
อืม
ครับ Girl Generation ครับก็ชอบครับ
โอ้ใครอ่ะ
ขายาว
เออ
ใคร
ยาวๆทิฟฟานี่
ทิฟฟานี่ครับ
อืม
อืม ครับมีซิฟานี่เมื่อกี้
ครับ ใช่
ประกวดกันแล้วนะ
ใช่
เมื่อเช้านี้เริ่มสมัครกันแล้ว
โอ้เนียนมาก
เพศ
ใช่
เป็นบล็อกเลยผมชอบชอบ
เดียวกัน
ดูแล้วได้เหมือนกันนะ
เอ๊ะ วันนี้ยิงไม่เข้าเลยเว้ย เฉียวไปเฉียวมาอยู่เนี่ย อ่ะโอเค
ครับ
นะครับก็คำถามต่อไปจาก Meeting Club นะครับ
อือหือ
บอกว่าถ้าทั้งคู่อ๋อนี่ถามไปแล้วนี่
ทั้งคู่เหรอ
เออ อยากให้ทั้งสองคนเมาส์เพื่อนๆอีกหกคนให้ฟังหน่อยแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงบ้าง
เออ
มาทีละคนเลย
อ่า
อ่ะพี่โดมก่อนนะพี่โดมเบอร์หนึ่ง
ได้ครับก็เอาตั้งแต่พี่โดมก่อนนะครับ
จ้ะ
พี่โดมก็จะเป็นคนที่กินน้อยที่สุดในบ้านนะคะ
เนาะทรงนั้นน่ะนะ
อืม
จริงค่ะเขาผอมลงเรื่อยๆใช่ค่ะเธอ
เขาลดไปแปดโลครับตั้งแต่เข้ามาในบ้าน
คือ
พวกหนูนี่เพิ่มอ้าวเพิ่มเอา
อาหารไม่ถูกปากเขาหรือว่าเขาพยายามจะลด
เขาพยายามค่ะไม่ขนมขนมนี่ไม่ไม่เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่แตะ
ไม่กินเลยหนูกินหมดเลย
อืม
อ๋อ
อืมไม่แคร์ใช่ไหม
ผอมเพราะว่าเล่นฟิตเนสก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับวิ่งวิ่งทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับตื่น
ใช่ค่ะ
ครับ
มาวิ่ง
อืม
ไม่เหมือนพี่ฮัทอู้ตลอดนะคะฟิตเนสอู้อู้อู้อยู่ได้
อืม
พี่โดมเขาตั้งใจค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
เป็นพี่ที่น่ารักอ่ะ
ผมพร้อมอยู่แล้วโทษทีนะ
อืม
หมันไส้
ครับ
ทีมงานเอานวมมาเถอะฮะผมว่าไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ใช่
ต้องต่อยสักยกนะฮะ
ครับผม
ครับพี่โดมก็จะเป็นคน
คนต่อไป
ที่เสียงดีนะครับพี่โดม
ที่ ใช่เสียงดีอยู่แล้ว
ก็จะตั้งใจในการร้องแล้วก็ใครที่มีปัญหาด้านการร้องเพลงตรงไหนคีย์ไหนโน้ตไหนเดี๋ยวถามพี่เขาได้พี่เขาบอกให้ครับ
ปรึกษาพี่โดมอ่า
โอ้ยจะเอาทุกคนเดี๋ยวเวลาไม่ทันเอาคนที่แบบแสบที่สุดในบ้านดีกว่า
เออเอาที่เราอยากเมาที่สุดดีกว่าอันนี้อันนี้ซัดพี่โดมไปแล้วเอาเอาเอา
เออแบบ
สัตว์พี่โดมเลย
เฟรมอยากอยากเมาใคร
เอา
ง้อตัวเอง
มาไม่เอาอ่ะ
รู้สึกปี๊ดสุดในบ้านอ่ะ
เป็นหนูหนูเป็นเด็กดี
เออ
ปีดเหรอ ปีดมีใครบ้างอ่ะ
ที่สุดก็คงเป็นน้อง
สมายอะ
สมายใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
สมายค่ะ
อืม
แต่ถ้าถ้าพูดเอาสมายกับสต็อปก่อนสองคนนี้เนี่ยดึกๆนะคะเฟรมเฟรมจะนอนตรงกลางไงคะ
ครับ
ดึกๆตื่นมาเอ๊ะหายไปไหนสองคนย่องไปดูค่ะ
เอา
หนีเที่ยว
แอบกิน
กิน
อ๋อ
อ๋อ หนีไปกินแน่นะ
อยู่หน้าตู้เย็น
มีพี่โดมอยู่ด้วย <laughs> เย็นรถนะแต่ก็คือ
พี่ก็ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อถึงว่าตอนกลางวันไม่กิน
ใช่เออ
เออ
ดึกๆแอบลงไปกิน
ใช่
ถูก
โอ้ยไม่ใช่
คนดูน่าจะไม่เยอะ อาศัยจังหวะนั้น อ๋อสองสาวนั่นก็คือ
หันกินเก่งมากค่ะ
แอบเทคตอนกลางคืนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแต่ของเรานี่คือกลางวันก็ซัดเรียบร้อยแล้ว
ก็ซัดซัดซัดทั้งกลางวันกลางคืน
ครับ
อืม
อืมครับ
ของพี่ฮัทมีไหม
อะไร
ในใจเรารู้สึกว่าคนเนี้ยแสบสุดในบ้านแล้ว
แซ่บสุดๆอะครับ
ฮะ
อืมใครดีเนาะก็เท่าๆกันเนาะ
ก็ตัวเองอะ
อ๋อพอๆกัน
จริงๆเฟรมอาจจะแสบสุดนะครับ
อ้าว
อ๋อ
พูดมากอะไรเงี้ยครับ
อย่าอย่า
กินอย่างเดียว
นินทาแล้วยังเขาขน
ไม่อาบน้ำด้วย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาเว้ย
เอาไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยผมลองคิดเปรียบเทียบนะ
เออ
สมมุติว่าเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย
อืม
แม้จะมีกล้องแต่ว่าอิริยาบถเรามันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ต้องมีหลุดอะไรออกมาบ้างอะนะ
ค่ะ
มีตดมีเลอมีอะไรอย่างเงี้
มีไหม
โอ้มีค่ะหนูเลอทั้งวัน
ยมี
โอ้โหโบอืม
เหรอ เออค่ะเออ
เรือทักเรือทัก
แต่พี่ฮัทเลอ
อ๋อเรอทัก
เรือทัก
ดังกว่า
เออ
อืม
ไม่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 อย่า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 
จริงๆ
เนอะ
ก็แบบ
มันก็ต้องมีบ้างอะนะใช่ไหม
มีค่ะมีหลุดค่ะ
ในบ้านมีใครนอนกรนไหม
เออ เออมีไหม
มีไหมในผู้ผู้หญิงก็มีมีเจสต็อปกลเหมือนกันค่ะกลกรน
จริงเหรอ คุณซ้อมนอนกลนเหรอ
กรนเบาๆค่ะ
ภาพน้องเสียหมด อีกหน่อยเข้าไปดูกันตอนนี้ทุกวันเสาร์เอาละใครมันนอนกลนวะ พี่เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย
กรนเบาๆค่ะไม่ดังมากแต่ห้องผู้ชายนี่ใครวะ
อืม
ห้อง
มี
สนั่นนะ
ห้องผู้ชายไม่มีครับเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าก็ซ้อมมาเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
ใครกรนไหม ก็หลับก็กรนด้วยกัน
หลับสนิททุกคนครับ
อืมต่างคนต่างกลเท่ากัน
ใครจะโกนก็ไม่สนใจก็คงไม่รู้ครับเพราะทุกคนก็หลับสนิทเหมือนกัน
เหนื่อยเนาะ
ใช่
อ๋อ
สู้กันมาทั้งวันก็ต้อง
ใช่
หลับกันเต็มที่หน่อยอ่ะสักคำถามสุดท้ายแล้วกันนะพี่โต้ฮะ
ครับ
จากคุณ ยังอยู่ส่งเข้ามาไม่ได้นะฮะน่าจะไม่เป็นไรโอเค
ถามเองดีกว่า
โอเค
ถามความรู้สึกของทั้งสองคนณวินาทีเนี้ย
ครับ
ตอนนี้เรารู้สึกยังไงกันบ้างแล้วได้วางตัวเองต่อไปไหมว่า เราอยากจะไปต่อกับชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีผู้ใหญ่หรือมีใครเริ่มทาบทามหรือว่าพูดคุยอะไรอย่างงี้บ้างแล้ว
อ๋อครับตอนนี้ก็ยังไม่มีครับแต่ว่าถ้าในอนาคตมีเอ่อผู้ใหญ่อยากจะให้งานอะไรมาอะไรเรามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อพร้อมที่จะเรียนรู้ครับแล้วก็ทำทำให้ดีที่สุดครับกับงานที่รับมอบหมายครับ
ครับ
อืม
อืมผมผมพร้อมที่จะทำคู่กับฮัทด้วยนะ
ไปตัดหญ้าด้วยกันเหรอคะ
ได้หมดนะฮะถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับผมพร้อมหมดแล้ว
ครับ
ก็ตอนนี้มีความสุขมากค่ะได้แบบออกมาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาออกรายการทำงานออกก่อนทำงานก่อนค่ะ
อ่า
แล้วก็
ผมเขามองมุมนั้นเนาะ
ก็ดีไงก็มองเป็นมุมบวกเออ
ต้องมองอย่างนั้นค่ะเพราะเข้าไปไม่ได้ค่ะ
เออใช่ใช่
<laughs> ไม่แน่นะอาจจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าให้กลับเข้าไปอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ไง้
โอ ย
ใช่ไหม
ค่ะ
มีไหมของเรามีไหม
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่มีค่ะ
กลับเข้าไปก็คงยืดไปครับไม่ได้ครับรายการ
ไม่ได้
ครับขอขอโทษครับขอโทษครับ
มันมี timing มา
ครับครับไม่เป็นไรครับ
เชิญเชิญพี่เฟรมฮะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเรื่องงานก็ตอนนี้ จะมีอัลบั้มเป็นซิงเกิลของแต่ละคนเนาะ
ใช่ครับอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขาบอกไว้แล้วใช่ไหม
The Star แปดใช่ครับ
ใช่
นี่
เป็นอัลบั้มรวมค่ะ
แต่ละคนได้เพลงอะไรอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
อืม
ใช่ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้ครับ
แต่คือเขาได้เกริ่นไว้แล้วว่าเดี๋ยวแต่ละคนจะมีซิงเกิล
ครับ
มีแน่นอนค่ะเป็นอัลบั้มรวมอะค่ะแต่ว่ามีซิงเกิลของแต่ละคนค่ะก็อยากให้ติดตามกันด้วยนะคะ
ของตัวเอง อืม ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากหน่อยแล้วกันว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบอยู่บ้านเนี้ยอยากจะสมัครเดอะสตาร์ชอบมากแต่คือบางทีเฮ้ยไม่ได้หรอก
อืม อืม อืม
ไป
อย่าไปคิดครับ
ไปก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ไม่เอาดีกว่าแต่มีความสามารถบอกเขาตรงนี้หน่อยว่าต้องทำยังไงดี
อ่าอืม ใช่
ก็อยากจะบอกว่า
มาลองเนาะ
เอ่ออย่าไปคิดอย่างนั้นครับเพราะว่า เอ่ออะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าเรามีความตั้งใจเพราะถ้าเรามีความสามารถแล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจออกมาทำจริงๆครับผมว่าเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราครับ
นี่
ใช่ค่ะ
อืมครับ
นะฮะเนี่ยเฟรมเนี่ยเฟรมก็โอ้โหตั้งสามครั้ง
อย่าง
สามปี
แต่
นะสมัครสามครั้งอ่ะ
ก็สู้มาตลอด
เฟรมว่าเฟรมเยอะแล้วมีเคยได้ยินมาว่าบางคนมาแปดปีค่ะ
แล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะมีค่ะมีแปดมา
เออ
แต่มันคือฝันของเขาเขาก็ยังมา
มาทุกปีใช่ค่ะ
ใช่
เป็นจริงๆน่านับถือมากนะคะแล้วคือเขาก็บอกว่าเขาก็จะมาต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จริงๆไม่อยากให้ท้อนะคะ
สุดท้ายผมว่าเขาก็ได้งานในแกรมมี่เนี่ยแหละ
สนิทกับยามเริ่มซีกับยามก่อน
ใช่ เปลี่ยนจนรู้หมดแล้วปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนมา
อ่า ชั้นไหนเป็นชั้นไหนอะไรยังไง
ใช่
ไม่คนที่มาหลายปีแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่าจริงๆบางทีบางวันมันวันนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ของเราค่ะแต่ว่ามันต้องมีสักวันที่เป็นของเราอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม
อืม
อยู่ที่
ใช่อย่าเพิ่งท้อค่ะ
ดวงดาวจักรวาลนะครับ
ใช่ค่ะมัน
อืม
<laughs> เหมือนที่พี่เพชรบอก
อยู่ที่ เพ้อจริงๆเลยมันอยู่ที่จังหวะด้วยค่ะหลายๆอย่างค่ะ
อืม
ทั้งโอกาสค่ะถ้าเราเตรียมตัวเราให้พร้อมแล้วว่าโอกาสมาพอดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็พร้อมจะรับโอกาสนั้นค่ะ
อืมนะฮะก็ต้องซุ่มซ้อมให้ดีๆด้วยอย่า
เออนะ ครับ
ค่ะ
ท้อนะฮะแล้วก็ใช่ว่ามาสมัคร เรื่อยๆแต่ว่าถ้าไม่ซ้อมเลยมันก็ค่าเท่ากัน
ใช่
อืม
ซ้อมให้หนักนะฮะมันต้องมีสักวันโป้งเดียวนะเป็นของเรานะ
ค่ะ มัน มัน มัน
ครับผม
ใช่ค่ะต้องมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้ก็สองคนนี้ก็จะสตาร์ทเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วมันก็ต้องมีเส้นทางเขาเรียกว่ามีช่องทางให้คนได้ติดตามความเคลื่อนไหวเดี๋ยวก็จะมีเพลงของแต่ละคนด้วย
อืม
ใช่
อ่าบอกบอกบอกว่า Facebook มี
Facebook มีไหมอ่า Twitter คุยกันกับแฟนคลับหน่อย
แฟนเพจมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับผมของฮัทนะครับก็มี Twitter ครับ
ครับ
ฮัทจิรวิทย์ครับแล้วก็ Facebook ก็จะเป็น Teddy Hut ครับ
ทีนี้หัด
ครับ
ทำไมไม่ Dragon Heart อะ Teddy Heart
พี่เปลี่ยนไม่เป็นอะ
<laughs> ตรงๆเลย
ครับผม
ครับของน้องเฟรม
ของเฟรมก็จะเป็นเอ่อ Twitter นะคะ at wonderflame ค่ะ
ครับ
Twitter
Twitter อ่ะ Twitter เอามาจากเพลงค่ะ
Twitter Facebook บี บี Twitter
ถูกต้อง
เพลงพี่แชมป์ ไอตัวนี้รีบวิ่งมาบอกผมวันแรกที่เพลงปล่อยเลยเฮ้ยพี่โต้เพลงแม่ง ร้องว่า Twitter เหรอพี่ โคตรเต็มเลย เว้ย Twitter
อ่ะ Twitter ของน้องเฟรมคืออะไรนะชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ครับผม
at wonderflame ค่ะ
at wonderframe
แล้วก็จะเป็นแฟนเพจอะค่ะ เอ่อ frame the star แปดเอ้ยใช่ป่ะ frame the star com ค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ใช่ของผมก็มีอีกอันหนึ่งครับ
เฟรมเดอะสตาร์แปด
ฮัทเดอะสตาร์แปด ดอท คอม ครับ
อืม
อ๋อมีแปด
frame the star
มี
ด้วยใช่ไหม
แปดค่ะ
แปดด้วยมีแปดด้วย
มีแปดด้วยหนูขอโทษค่ะ
ครับ
<laughs> มีแปดด้วยค่ะ
ครับอ่ะยังไงติดตามผลงานของน้องได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็อ่าอีกหกคนที่เหลือในบ้านก็ติดตามได้ทุกวันเสาร์
ใช่แล้ว
นะครับก็จะมีผลงานทั้งเดี๋ยวออกมาแปดคนพร้อมกันเนี่ยผมว่ามีผลงานเนี่ยมีโปรเจกต์ใหญ่แน่ๆนะ
ถูกต้องนะฮะกับเดอะสตาร์แปดนั่นเองครับนี่นะฮะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับที่ให้ร่วมรายการ
วัน ครับ ขอบคุณน้องอาร์ตขอบคุณน้องเฟรมครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าเราจะเจอกับคุณไอซ์ศรัณยูนะฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้
ติดตามได้เลยนะครับชิดแชทนะฮะศุกร์ที่สามสิบครับ
ใช่ ครับผม
วันนี้เวลารายการเราหมดแล้ว
เดี๋ยวลาไปพร้อมๆกันเลยนะฮะแต่เดี๋ยวแชทกันต่อได้สักหน่อยหนึ่งนะ
ครับผม ใช่ นะฮะส่งคำถามกันมาได้ต่อเนื่องเลยเดียวครับเดี๋ยว
โอ้โหจะคุยทันไหม
มีคำถามว่าพี่ฮัทกับพี่แคนเป็นอะไรกันค่ะ
อืมเมื่อกี้ตอบแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ตอบไปแล้วไม่มีอะไรก็เพื่อน
เหรอ
ใช่นะฮะเดี๋ยวสองท่านจะเข้าไปอยู่ในสายน้ำตกของคุณด้วยนะฮะส่วนเราสองคนเวลาหมดแล้ว
กันอยู่ในบ้านเหมือนกัน ครับผม ลาไปเลยครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสัดีคะ
บ สวัสดีค่รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม้ต่างความคิดชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่า จะอยู่เป็นคนสุดท้าย และฉันจะไม่ยอมแพ้เจอหนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
สวัสดีครับ ผมไอซ์ศรัณยูนะครับ วันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ มาเจอไอซ์หน่อยได้ไหมที่รายการ Chit Chat by gmember เวลา เวลา เวลาเท่าไหร่รู้หรือเปล่า เวลา หกโมงเย็นนะครับ ใครอยากฝากคำถามอะไรไว้นะครับ ก็มาฝากได้เลยนะครับ ที่ livechat dot gmember dot com นะครับ ทุกคำถามฝากไว้เกี่ยวกับไอซ์เดี๋ยวผมมาตอบหมดเลย ปัญหาต่างๆนานานะบอกมาแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ชิดแชทแชทให้มันชิด